สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มีนักแฟนรายการนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ วันนี้นะคะพบกับแชมอีกแล้วนะคะ กับรายการ The Five Favor นะคะ ที่จะมาแชร์เรื่องราว ห้า สิ่งสำคัญนะคะ ที่คุณควรรู้นะคะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะคะ สุภาษิตไทยนะคะ วันนี้แชมจะมาพูดถึงเรื่อง ห้า ข้อสำคัญนะคะ ที่เกี่ยวกับ พฤติกรรมของคนอังกฤษนะคะ ซึ่งในประเด็นหัวข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างเหมาะมากเลยนะคะสำหรับสาวๆท่านใดนะคะ ที่กำลัง จะเดทหนุ่มอังกฤษ หรือว่าสาวๆท่านใดที่คุณเดทหนุ่มอังกฤษแล้ว แล้วคุณก็กำลังที่จะเตรียมตัวมาเป็นสะใภ้อังกฤษนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่คุณจำเป็นที่จะต้องรู้นะคะ เกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนอังกฤษนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ คนอังกฤษชอบพูดถึงเรื่องอากาศกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงเอ่ย ฝนตกเอ่ย หิมะลงเอ่ย หนาวบ้าง ร้อนบ้าง นู่นนี่นั่นนะคะ ครึมบ้าง ฝนตก หนักฝนกระปิดกระปอยนะคะ คือคุณต้องเข้าใจนะคะว่า เอ่อ คนอังกฤษนะคะ เขาอยู่กับประเทศที่อากาศแปรปรวนอยู่ตลอดนะคะ ซึ่งกับการที่จะหาแสงแดดตลอดทั้งปีนั้นเหมือนในถ้าเหมือนในไทยเราถือว่าเป็นอะไรที่ยากมากนะคะที่ impossible นะคะ ก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นถึงเรื่องการกล่าวคำขอโทษนะคะ อันดับสอง การกล่าวคำขอโทษนะคะ ไม่ว่าคุณจะ เอ่อ เป็นฝ่ายผิดหรือว่าฝ่ายถูกก็ตามนะคะ การจำเป็นนะคะ ที่จะต้องขอโทษ พูดง่ายๆสั้นๆนะคะ I'm sorry แค่นี้ละค่ะ มันไม่ได้เสียหายใช่ไหมคะ ง่ายๆสั้นๆ I'm sorry นะคะ ต่อไปนะคะก็พูดถึงเรื่องการเข้าคิวนะคะ อันดับสามที่จำให้นะคะคือการเข้าคิว ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญนะคะ คุณไม่สามารถที่จะอยู่ๆไปแซงคิวเขาได้นะคะ อันดับที่สี่นะคะ ต่อไปก็คือการ say เอ่อ morning greeting นะคะ ซึ่งไม่ใช่คุณกูตื่นมาแล้ว แล้วแบบว่าลุกจากที่นอนแล้วก็เดินผ่านพ่อผัวแม่ผัว ไม่ได้ say good morning ถือว่าเป็นอะไรที่หยาบคายนะคะ คนอังกฤษเขา ถือเป็นอย่างมากเลยนะคะ คุณขา อันดับต่อไปนะคะคือ คนอังกฤษนะคะ อันดับที่ห้าเลยเนาะ ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญนะคะสำหรับสาวๆที่กำลังเดทหนุ่มอังกฤษนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าหนุ่มอังกฤษชอบไปดื่มเบียร์นะคะ ชอบไปสังสรรค์กับเพื่อนนะคะที่บาร์นะคะ ผับ อ่ะ ผับ ฟังไว้ก่อนนะคะ ผับ ในอังกฤษนี้จะแตกต่างกับผับที่ไทยนะคะ ผับบาร์ที่ไทย ถ้าถ้าผัวคุณสามีคุณแฟนคุณอยู่เมืองเอ่อไปเที่ยวเมืองไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเขาบอกว่าเขาจะไปเที่ยวผับไปเที่ยวบาร์เนี่ยคุณก็คงจะ jealous ก็คงจะแบบว่ารู้สึกแบบว่าหึงหวงอะไรไปเจอผู้หญิงเหรอ แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่นะคะ คือที่นี่การไปเที่ยวผับผับที่นี่ไม่ได้เหมือนผับบาร์ที่ไทยนะคะ ที่มีผู้หญิงเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะทำงานนะคะ ก็คืออันนั้นก็เป็นงานของเขานั่นแหละจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าเอ่อท่านผู้ชมนะคะ คงจะเอ่อได้ความรู้นะคะอะไรใหม่ๆเนาะเกี่ยวกับหนุ่มอังกฤษนะคะห้าข้อด้วยกันเนาะเกี่ยวกับวัฒนธรรมของอังกฤษนะคะ ยังไงนะคะแล้วเราพบกันคลิปหน้านะคะว่าแชมจะนำเอ่อเรื่องราวดีๆ แล้วก็สาระอะไรนะคะ มาฝากกันเกี่ยวกับนะคะเรื่องราวประวัติศาสตร์ หรือว่าวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะคะในอังกฤษแล้วก็ในยุโรปนะคะสำหรับคลิปนี้แชมลาแล้วนะคะแล้วก็พบกันใหม่นะคะ Don't forget นะคะ to subscribe my channel นะคะ กด subscribe ได้เลยนะคะข้างล่าง subscribe นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกไลค์ทุกกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะท่านผู้ชมค่ะ พบกันค่ะ บ๊ายบาย